เราจะมาเริ่มที่จะเรียนนะคะว่าวันนี้เนี่ยบทที่ฟ้าจะต้องเล่นเนี่ยคือบทยักษ์ค่ะแต่การที่คนไม่เป็นเลยเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์บอกว่าก็จะมีเรื่องของบทร้องนะคะแล้วก็มีท่าทางนะคะแล้วก็เอ่ออะไรอีกล่ะมีบทร้องมีท่าทาง
ถ้า
อะไรอีกนะคะอาจารย์ท่ารำเอ่อท่ารำการ
ถ้ารำ
acting ทั้งหลายนะคะ แต่ว่าคนที่เล่นบทยักษ์มาก่อนเนี่ย ต้องมีมาโชว์ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าให้ฟ้าแบบเล่นเลยอย่างเงี้ยอาจจะนึกภาพไม่ออกดังนั้นนะคะเราก็เลยจะมีแบบมืออาชีพที่เล่นเป็นนางยักษ์เลยมืออาชีพเลยนะคะ พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ขอเสียงให้กำลังใจจากเพื่อนๆเลยค่ะ เฮ้ มีกองเชียร์มาแล้วนะคะตอนนี้ ออกฉากมาสำหรับบทยักษ์นะคะก็ต้องมีการไร่รำทำท่าแบบนี้นะ
แม่อสุรี ผีเสื้อสมุทร ทำนางใหญ่สุดโต มาก อยากกินแบงค์ร้อย อร่อยลิ้น มีใครให้กิน คงโก อยากหาแรง แบงค์ห้าร้อย จะกินให้อร่อยพุงโล
ก็ได้ดูตัวอย่างไปแล้วนะคะตอนนี้ต้องมาสัมภาษณ์น้องก่อนดีกว่าแล้วก็สัมภาษณ์อาจารย์ด้วยค่ะเรื่องของเนื้อร้องอะค่ะบทบทร้องพวกนี้อะค่ะเออได้มาจากไหนหรือว่ายังไงอะคะ
เอ่อบทที่แสดงนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็น ครูที่มาสอนนะท่านจะเขียนบทไว้ให้
อืม เอาเอาบทตั้งแต่เริ่มเลยที่หนูร้องอะค่ะนี่
ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทร
อ่าโอเครับอะไรต่อ
ถ้ำนางใหญ่สุดโตมาก
ถ้ำนางใหญ่สุดโตมากอ่ะเบรกไว้แค่นี้ก่อน แม่นางอสุรีผีเสื้อสมุทรถ้ำนางใหญ่สุดโตมาก โอเคค่ะต่อค่ะ
เป็นที่หยุดยั้งของนางยักษ์ แต่ขาดคู่รักรวมโลกโลก
ร่วมโลกถ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นางอะ อุ๊ยแม่นางอสุรีผีเสื้อสมุทร ถ้ำนางใหญ่สุดโตมาก เป็นที่
หยุดยั้ง
หยุดยั้งของนางยักษ์
แต่ขาดคู่รัก
แต่ขาดคู่รักร่วมโลก อีกทีหนึ่ง เป็นที่หยุดยั้งของนางยักษ์ แต่ขาดคู่รักร่วมโลก อ่า ต่อค่ะ กินวัวควายเก่ง กินเก้งกวาง อีกทั้งเนื้อช้างจนชิน กินวัวควายเก่ง กินเก้งกวาง อีกทั้งเนื้อช้างจนชิน
อยากกินแบงค์ร้อยอร่อยลิ้น มีใครให้กินคงโก้
อยากกินแบงค์ร้อยอร่อยลิ้น นี่โหได้เลยเชียวตรงนี้อะได้เลยอะจำได้อย่างเดียวเลย
คล่องเลยนะคล่องเลย
หากใครให้กินคงโก้อืม
อยากหาแหล่งแบงค์ห้าร้อย
อือหือ
จะกินให้อร่อยพุงโล
อยากหาแหล่งแบงค์ห้าร้อย
จะกินให้อร่อย
หากอ๋อ จะกินให้อร่อยพุงโล
มัน
อ๋อโอเคโอเค
เป็นท่อนลง
เป็นท่อนลงนะคะท่องนานไหมคะสำหรับท่อนนี้แบบกว่าจะได้เนี่ยค่ะใช้เวลาจำนานไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นานโหแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทนางยักษ์ที่ได้เล่นนะคะรู้สึก ชอบไหม
ชอบค่ะ
ชอบแล้วแล้วเคยเคยเคยเรียนหรือว่าเคยอ่านเรื่องพระอภัยมณีไหมคะ เคยไหม
เลยค่ะ
เคยบ้างเหมือนกันแล้วพอเราได้รับเล่นบทนางยักษ์ปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาเริ่มท่องจำอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะจริงๆมีอีกปะ บทร้องอะค่ะ
ไม่มี
ลิเกเป็นการแสดงละครผสมระหว่างการพูดการร้องและการแสดงกริยาท่าทางตามบทบาทเนื้อเรื่องโดยมีวงปี่พาทย์บรรเลงประกอบค่ะต้นกำเนิดของลิเกนะคะไม่ใช่การแสดงไทยที่มีอยู่แต่เดิมค่ะแต่เป็นการสวดบูชาพระอัลเลาะห์ของชาวมุสลิมเดิมทีเรียกว่าดาจิเกเป็นการสวดเพลงแขกเข้ากับรำมนาถและคนไทยก็ได้นำมาปรับเปลี่ยนกลายเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงในสมัยต่อมาค่ะลิเกได้เข้ามาในเมืองไทยในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะปรากฏหลักฐานเป็นรูปเป็นร่างขึ้นในสมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยชาวไทยมุสลิมในกรุงเทพมหานครได้รวมตัวกันแสดงถวายหน้าพระที่นั่งในงานพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของลิเกก็คือเสื้อผ้าที่ใช้ในการแสดงค่ะซึ่งจะมีลักษณะสีฉูดฉาดมีเครื่องประดับลิเกจึงถือเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่อยู่ร่วมกับสังคมไทยมาเป็นเวลานานนับตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตราบจนถึงปัจจุบันค่ะ
ลิเกคณะรุ่งโพธิ์ทอง ลูกเสนอ ช่วยสนอง จบการรำร้อง ลูกหลาน
ค่ะแล้วก็สำหรับในช่วงท้ายนี้นะคะต้องถามอาจารย์ว่า ความมุ่งหวังหรือว่าสิ่งที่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 เราเหมือนกับว่าต้องการให้ให้มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับลิเกเด็กอะค่ะมีความมุ่งหวังยังไงบ้างคะ
คือความมุ่งหวังของลิเกเนี่ย ถ้าถ้าเราจะมองรวมๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการอนุรักษ์
ค่ะ
วัฒนธรรมไทยนะฮะไม่ไม่ไม่โดยเฉพาะลิเก นะ คือจะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ที่เป็น วัฒนธรรมของไทยนะครับ
อืม
จะเป็นภาคไหน
ค่ะ
ใครที่อยู่ในภูมิภาคนั้นแล้วก็มีสิ่งที่ ที่บ่งบอกถึงรากเหง้านะถ้าถ้าคนเราไร้รากก็คงจะลำบาก
อืม อืม
นะ
ค่ะ
ถ้าเรายัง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 รู้ว่ารากเหง้าเราเป็นคนไทยเนี่ย
โดยเฉพาะค่ะ อืม ค่ะ
อะไรคือไทย
อืม
ไม่ไม่ คือคือถามว่าบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยลิเกไม่ใช่ของไทยนะแต่ เข้ามาอยู่และมีการ
ค่ะ
สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรี
อืม ใช
นะก็ก็ก็เปรียบเสมือนกับ
่ ค่ะ
เราเอาของต่างประเทศมาแต่ก็ ปรับปรุงจนกลายเป็นของไทย
อืม ใช่ แล้วก็อยู่ในวิถีไทยอย่างพ่อแก่แม่เฒ่าอะไรอย่างเงี้ยก็ยังชื่นที่ชอบดูลิเกอยู่นั่นเองนะคะเอาล่ะแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะอย่างที่น้องๆเนี่ยได้มาอยู่ที่นี่นะคะก็คือเรียนที่นี่กินนอนอยู่ที่นี่เสร็จสรรพ
ใช่ ใช่ครับ
อืมอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะต้องมีการสนับสนุนค่อนข้างเยอะนะอาจารย์เพราะว่าอย่างลิเกเนี่ยเท่าที่ฟ้าทราบมาเนี่ยจริงๆชุดลิเกเนี่ยคือแพงมากนะ
ครับ
ที่หนูได้เคยทราบมางั้นเนี่ยเอ่อในในส่วนนี้เนี่ยตอนนี้น้องๆเขามีชุดมีอะไรพร้อมหรือยังคะ
ก็ชุดเราก็ได้จากงบประมาณที่ของอบจให้มานะก็ก็ไป
ค่ะ
ไปจัดหาได้ก็เป็นมือสอง
<laughs>
เพราะว่าถ้าเกิดซื้อชุดใหม่คงไม่ไหว
ใช่เพราะมันแพงแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นไซส์เด็กเนี้ยต้องตัดแบบเป็นพิเศษเลยอย่างเงี้ยนะคะ
นะ ครับ ใช่
ไหนจะมีเรื่องอาของฉากอีก
ครับ
แต่ละท้องเรื่องอย่างนี้นะคะก็ต้องมีฉากที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชื่นชมแล้วก็อยากจะสนับสนุนนะคะให้กับเยาวชนแล้วก็น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยการแสดงแบบไทยๆให้คงอยู่ต่อไปนะคะแล้วก็สนใจอยากที่จะให้น้องๆไปทำการแสดงเนี่ยสามารถที่จะติดต่อได้ยังไงคะอาจารย์
ก็ถ้าติดต่อก็โดยตรงที่ ห้องนาฏศิลป์นะฮะ
ค่ะ
เบอร์ศูนย์แปดแปดหนึ่งเจ็ดสี่ แปดห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ศูนย์แปดหก สี่สี่สามสองเจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็ติดต่อมาได้โดยตรงนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมไหมคะที่ชมอยู่
ครับก็คงจะเน้นย้ำนะฮะว่ารากเหง้าของเราคนไทยนะฮะ ไม่ไม่จำเป็นว่าจะเป็นการแสดงลิเกอย่างเดียวนะครับ จะเป็นภาษา วัฒนธรรมการไหว้ขอบคุณขอบอกขอบใจขอโทษสารพัดที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ย เสื่อมสลายหายไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ อนุรักษ์กันช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไลลาคิน หนุ่มหล่อแห่งอินทคาม มายืนถึงหนึ่งในพาม จอมเวทลึกล้ำเลิศหรู
Open